วิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีความผูกพันอยู่กับสายน้ำดำรงชีวิตด้วยการประกอบอาชีพเกษตรกรรม การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การลำเลียงขนส่งสินค้าเกษตรกรรม และอุตสาหกรรม ทั้งภายในประเทศและการค้าระหว่างประเทศ โดยอาศัยร่องน้ำทางเดินเรือเป็นเส้นทางหลัก แต่ด้วยสภาพธรรมชาติที่มีน้ำไหลหลากในฤดูมรสุม เกิดการตกตะกอนของดินทรายทับถมทำให้ร่องน้ำตื้นเขิน เป็นอุปสรรคต่อการคมนาคมขนส่งทางน้ำและการประกอบกิจกรรมทางน้ำอื่นๆ จึงจำเป็นต้องมีการขุดลอกร่องน้ำ กรมเจ้าท่าในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการขุดลอก และบำรุงรักษาร่องน้ำทางเดินเรือ เพื่อพัฒนาและบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งของประเทศ ให้ได้มาตรฐานความปลอดภัย และเกิดการใช้ประโยชน์จากลำน้ำอย่างสูงสุด ทั้งในการเดินเรือ ชะลอน้ำและระบายน้ำ จึงได้กำหนดแผนการขุดลอกบำรุงรักษา และพัฒนาร่องน้ำชายฝั่งทะเล และร่องน้ำภายในประเทศมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี และในโอกาสเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง กรมเจ้าท่าจึงจัดให้มีโครงการ คืนความสุขให้ปวงประชา ร่วมพัฒนาแม่น้ำคูคลอง เพื่อขุดลอกบำรุงรักษาแม่น้ำคูคลอง เพื่อสาธารณประโยชน์ในพื้นที่แม่น้ำมูล จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมา แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และร่องน้ำทุ่งคาฮาเบอร์ เพื่อการระบายน้ำในเขตเทศบาลนครภูเก็ต
การขุดลอกร่องน้ำเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยคือเราต้องการที่จะขยายความกว้างความลึกของร่องน้ำให้คนสามารถเดินทางไปได้สะดวกขึ้นป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้นะครับการขุดลอกร่องน้ำเราสามารถใช้ดินพัฒนาพื้นที่ก็จะประชาชนก็สามารถจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่เนี่ยในการดำเนินการกิจกรรมต่างๆได้
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม